ระยะ2กิโลล้วก็ห้กกิโลได้ด้วยเ<า>ชน่นกันครับฟังจากเส<ำ>ียงแล้วก็คือสามไม่เกินสาแต่ว่ายน้ำที่เราจัดกันขึ้นเนี่ยเราเรียกกันว่า open water swimming ค่ะน,นะครับรหรือว่า,ชาใช่เป็นการเลน วันน oh, uh, well, uh, mm ้า hmm. ส yeah. yeah. uh, ู้ๆยังกันท่านใช่ครับนัลุกคัทกันนี้วนน้สู้ๆของเราคนเดียวตีลังกาด้วยครับสร้อยครับ ทุ่มสีช่อมแย่ค่ะทุ้มแรกเลยเนี่ยนะคะโอ้ไม่ใช้ค่ะแล้วอีนิดเดียวเจ้าหน้าที่ขอขอให้เอาน้ำดื่มเอาที่เรือหางยาวบริเวณนี้นะครับฟังครับง่ายนะยอดเจ็ดสิบเป็นใจแล้วครัคุณต้อนมาแล้วครับอินดีครับสู่ทุดไนะฮะแล้วก็คุณต้อนก็จะได้ร <Bond> okay, ับเพื <wan> ่อนที่อรุ่ของเราไปด้วยนะครับอินดีเป็นจับแรกนะครับถือว่านทำเวลาได้ดีมากเลยครับ ใช้เวลาไปประมาณ54วินาออ54นาทีเลยครับเก่งมากๆนะครับทำเวลาไป5นาทีนะครับ,บ,บมัเนเร็วกว่าปีที่แล้วใช่เร็วกว่าปีที่แล้วครับวัสดีครับวัสดีครับนนจะเข้าเรื่งไนนะครับเข้า5กิโลวะ่ะ5กิโลเฉินไท5กิโลเฉิน<อ>ต่อ5กิต่อจ้าหาี่ครับเจ้าหน้ี่อาวุโสครับงมาก ครับผมจะนี่บอกว่าไม่ใชการแข่งขันขอสััสมือ่คราคอิตใจค่ะขอบางขอบรงเื่อนเพ่อนต่อห้กิโลนะครับที่ชอบฝ่ัครั้มาแล้วข้ขงัได้ใจีอีครหนึ่งค่ะเาดี มาเป็นดาราเป็นยังไงเก็บอะไรมามาเป็นยังไงบน่าจะหอยครับคือมันมีช่วหนึ่งที่ชงโกขึ้นมาดูทุ่นแล้วก็เท้าสองข้างไปเต็มน่าจะเป็นพวกห็นหรือหอยก็เก็บเก็บผ้ตัวจะรู้เลยครับว่าเป็นแผลแน่นอนแต่เขาไม่ได้วีวีเอพีไปเลยนะฮะมั่นใจอยู่แล้วว่าผ้าแบบนี้เดี๋ยวต้องมีการรักษาเต็มคอนเทน